เมนูเด็ด
มา
เมนูเด็ดก็เว้าไปตัว
เอาแถมเทมมาแล้วครับ
แท น
เอาไปทางไหนวะ
ย่างไก่อย่างเนี้ย
เอา
ย่างไก่ตกสวรรค์เด้
อืม โอ
ไส้ไก่พันลำนะครับ
โอ้
้
แข้งพันลำด้วย
แข้งพันลำแข้งพันลำเอา
แข่งพันลำแข่งพันลำ
แข้งพันลำเอาเปิดเปิดเปิด
เทใส่จานอยู่
แข้งพันลำ
เอา
เอากินกินเป็นยังไงรสชาติ <laughs> กิน
ทั้งนี้เอาแข้งลงก่อนทั้งนี้เอาใส่ออกก่อนมันขานบ่สุกเอาใส่ออก
อืม อื
เอาใส่ออกก่อน
หัวตาดีกันเนี่ย
ม
บ่ยังบ่สุกอย่าฟังเอาหัวลงเอาจะใส่ออกก่อน
เชื่อไหม
อืมอืม
เอาใส่พันลำขาออกก่อน
อืม
สุกจะใส่
ใส่ตัวเนี่ย
สุกจะใส่
เออ
ขากระสุกแล้วนะขามันสุกยากหรอ
หยังลูกพี่ยังเดี๋ยวเอาใส่ออกก่อน
แล้วบสุกแล้วเฝ้ามาแท้
จะเอาใส่ออก
โอ้ อืม
เอาช่างเห็นเอาพันใส่อกเอาจะใส่อกแล้วก็
อืม อืมอืม
ม้วนอก
อืมอืมเอาแบบไหน
โอ้
คือบอกมาทีเดียว
โหมันสิเสียบตรงนี้แหละ
เอาเจ้าอธิบายด้วยเมนูนี้เอา
เมนูแข้งพันลำครับ
มัน
นี
จะเป็น่ยังไง
ไส้พันลำครับไส้พันลำครับมันต้องกินไส้ก่อนแล้วก็ย่างขาที่หลังครับ
การกินที่ถูกวิธี อ่า
พันลำที่หลังพันลำที่หลังครับ
แล้วไอรสชาติแรกที่เราจะได้
เบาแน่จบเลยบอก
อืม
มัน
รสชาติตอนแรกที่เราชิมมันจะกินไส้ก่อนนะมันจะเป็น
มันจะขมมันมีดีครับเพราะว่าผมไม่มีดีไอ้ดีมันจะทาขาไว้ด้วยครับ
อืม
ผมไม่มีดีไง
อืม
ก็อาศัยดีไก่นี่แหละครับ
เอ
อืม
อชาบันดอนนะครับเชฟชาบันดอน
มันจะมีความกรอบ
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนุ่ม
นุ่มแล้วก็ขม
ขมนิดๆอืม
ขมนิดๆ
อืม
แข้งพันลำเขาเรียกแข้งพันลำครับ
เอา เราจะกินแต่ไส้แล้วแข้งล่ะ
แข้งเดี๋ยวยังไม่สุกครับ
โอ้จะไปย่างไส้อีกทีนึง
มันทีละ step ครับมันต้องกินทีละ step ครับแข้งพันลำครับแข้งพันลำ
โอ้โห ไอ้ที่จริงผม
รอติดตามเวอร์ชัน2
ชั้นสองครับชั้นสอง
ก็ สงสัย
เจ้าจะไปกินขากันกินอะไรมันต้องกินใส่ก่อน
เกี่ยวใครเรียก
แล้วทำไมมันไม่ย่างไส้อย่างเดียววะ <laughs> มันจะต้อง
คือว่าทางจะใส่แล้วนะ
มันจะพันเพื่ออะไรเนี่ย โอ้